สวัสดีพี่น้องปองป่าย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนมาดามช่องตองอูรำเพลิน Official มื้อนี้ เฮากะมาพ้อ สาวสวย สาวเสียบ สาว costume
สาวเสียบแห่งเมืองโกสุม
สาวเสียบแห่งเมืองโกสุมแห่งเมืองบ้านแพงของเมืองสาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮ็ดงานแล้วแล้วบ่
แล้วแล้วสวัสดีจ้า
อืมสวัสดีจ้า
อุ้ยป้า หมักสลับไปก่อนไปก่อนเลย
ป้า
เฮ็ดงานหัวจะแล้วเมื่อยว่าซั่น
สะอ่อนอันนั้น
น้องซา
บันทายนางเนาะ
อืมปั่นไทยนางบึ้มบึ้ม
ไม่เท่ากินน้ำแล้วบ่ล่ะ
สามกับแพ้เนาะ
บ่ทันได้กินเขาได้เฮ็ดเวียกแล้วตื่นขึ้นก็มาโลดตื่นลงบ่ายสองกว่านี่
กินนี่เด้อมันสิจอยเด้อมันสิจอยอุ๊ยตั้งแต่มาบ่เห็น
แต่
เห็นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตลอดบ่ทัก
แต่ว่าก็ แต่ว่าก็ทรงจอยลงแล้วล่ะเนาะ
มันเนาะมารอบนี้ทรงมันเนาะ
ฮะ เตเฮ็ดเวียกเนาะหาเงินหาคำเนาะ
ทรง ทรงมันมันมันจะได้รอบนี้
อืม
บ่มันก็บ่ได้เนาะ
บ่มันก็บ่ได้เงินเนาะ
บ่มีเงิน ฮ้อนเอ้า
ช่วงนี้ก็คือว่าล่ะ ออกงานมือหนึ่งใส่จักมือแล้ว
ออกออกออกงานแต่มือ ใส่ปาดสามมือใส่แต่วันที่ยี่สิบห้าพุ่น
บ่
สามร้อยใส่แต่วันที่ยี่สิบห้าพุ่น เดี๋ยวอยู่สองร้อยเก้าสิบเก้า
บ่
อืม
อยากกินเนื้อย่างก็อดเอาได้ยินข่าวว่าจมอยากกินเนื้อย่าง
อยากให้พูดอยากอยากไม่ได้กินอยู่
อยากนำอยากได้เนาะอยากก็
เออ อยากมาแล้ว
อยากอยู่เด้เว้าเลี้ยงคน
อืมเบาเลี้ยงเนี่ยย่างมาแล้ว
เออเห็นเพิ่นกินแล้วเขาก็อยากอยู่เด้ติ
แต่เซลเซลอยู่
ได้สามร้อยหกสิบสองมื้อเด้อปีนี้เด้ออยู่ให้อยู่ให้มุมเด้อ
ฮะ สามร้อยเท่าไหร่ก่อน
สามร้อยหกสิบสองมือ
หกสิบสอง
ปีเนี่ย
เพราะว่าปีนึงมันมีสามร้อยหกสิบห้ามื้อเด้
อืม
อืม
ใส่ไปแล้วสามมื้อ
โอ้ใส่ไปแล้วสามมื้อ
ตายแล้ว สิใช้ชีวิตไปยังไงบ้าง
ว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแจกก๋วยเตี๋ยวของพระเอกลาน้อย
ก๋วยเตี๋ยว
มื้อเดี๋ยวจะจันน้อยเขาจะไปกินกลับมาจากบ้านพักก่อนจะไปอาบน้ำก่อน
บ่กินเส้นแต่กินแต่ตอนบ่
กินเอาเน้นแต่ตอนเส้นเส้นบ่เน้นดอก
แซ่บอยู่ ไปหน่อย
อย่ามันดอกคืน
แซ่บอยู่แต่เพิ่นยอมให้น้อยหน่อยผมอิ่มแหม
เอา เอาสองรอบตัวเนาะ
ว่าแล้วก็อยากกินอยู่เด้เนาะหมูกระทะเนาะ
เออว่าเราก็อยากกินอยู่เนื้อย่างกินบ่มื้ออื่น
แม่นที่สิแซ่บเนาะอากาศ
กินบ่วะ
กินเนื้อย่างบ่มื้ออื่น กินเนื้อย่างบ่มื้ออื่น
เดี๋ยวเงินใส่
เอาขึ้นบ่
งานงานก็บ่ได้ออก เดี๋ยวเงินใส่มากินหมูกระทะ
เนาะเนื้อย่างน่ะมันบ่ตีดอก ตีแต่เงินนี่แหละ
ติหยัง
เงินเงินบ่มีสิไปกิน เนื้อย่างน่ะเลี้ยงล้อสี่ล้านห้าล้าน
เว้าเรื่องก็หิวน้ำลายเลียปากแลบๆ
ที่โซแพงบ่ล่ะ เมื่อย แต่มื้อวันที่หนึ่งพุ่นล่ะโอ้ยนอนยาวเลย
อืม ว่าสามไปไสสะดอก
นอนอย่างเดียว
ห้องเอิ้นอยู่เด้หัง
ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานอันเฮ็ดอันชุด เฮ็ดชุดสองมื้อ
เออ
ตีสามตีสี่ซุมื้อ
อืม
ตีสามตีสี่ซุมื้อ บ่เห็นจังล่ะแม่
ก๊อฟกระเทยอ้วนกระเทยตัวใหญ่
ตายแล้วส่งเข้าไปเบิด
<laughs>
อิหยัง
คือเป็นเจียวเลียวแท้หน้ามื้อนี้
มันเมียยังว่ามันหิวข้าว
คือเป็น เจ้ ปา
เอาก็สิเมื่อยต้นหูมันขึ้นกับตีสี่ ตื่นมาบ่ายตื่นมาเที่ยง
ทะเลสิได้ลดความอ้วนจะได้ผอม
บ่เด้อบ่เด้อบ่เด้อ
พร้อมหยังมันยังถามหาหมูกระทะอยู่อยากกินหมูกระทะบ่ซั่นก็เลยบอกว่าโอ๊ยเป็น
บ่ได้กินมาสองมื้อ
หลายากอยู่ว่าซั่นยากนำเงินว่าซั่นหลาสามว่า
หลายยากยากหลายยากนะเงิน
เออ เขาต้องกินเขาถ้าเวลาเขากินเขาก็ต้องซื้อขึ้นมากินบ้านผีสิงเขา
เออบ้านครับ
ว่าอัน
ครับ
ซื้อเนี่ยตอนหนึ่งจักยี่สิบบาทแล้วก็มาปิ้งปิ้งแล้วก็ใส่น้ำจิ้มกินแล้วก็ดูดน้ำจิ้มแล้วก็มาจุ่มใหม่ <laughs> แล้วก็เอามาขึ้นมา
ไปจุ่มใหม่
ปิ้งกับโบกเกียโบกเกียไว้ก่อน มักแต่เกียกับน้ำปลาไม่ต้องมักอหย่าง เอาให้มันเค็มไปก่อน <laughs> เอามันย่างไว้มันขึ้นเกล็ดเลย
เอาเฮ็ดหน้าที่แล้วล่ะเต
มันจะมากินหลายเทื่อติ
แล้วแล้วเหลือยังจะสิเก็บ
โอ้ยังแต่
ตั้งสามเขาเล่นสามทุ่มพุ่นเนาะ จะจะหนีฮอดสามทุ่มไปอยู่ไสยังครับว่ากลับห้องนอนก่อน
บ่ อืม
ถ้าเป็นกลับนอนจะได้ย่างมาได้บ่เนี่ยผู้เดียว เขาดิคมคืนได้บ่นี่
อุ้ยเขาสิข่มขืนพะนา
ยะ
บ่อันนี้แม่ย่านเขาข่มขืนยางมานำทางนี่แม่บัดว่า
อีเดี๋ยวย่างมาเขาห้าเขาคมคืนให้จังได
อืม คนผู้ดีผู้งามเนาะ
คนผู้ดี
ย่างมาผู้เดียวก็ย่านอยู่เด้มันบ่
ย่านเดี๋ยวของนี่ไปข่มขืนเขา โอ้ พัด
<laughs>
ที่ศพแห่ง
อืม
ถูกล้มก็ได้
มันมันคิดอยากกินเนี่ยย่างบ่พี่สมแหง
จังมันอยากยังเนี่ยยังมันมีเงินมันอยากดีดี
ฮะ
จะมาอยากยัง
ยังบ่มีเงินก็จังซี่ล่ะเนาะ
อืม ยังบ่มีเงิน
จมอยากก็ได้แค่อยากติ
แต่อยากว่าได้กินปาดมืดมาเหรอคุณจะตองกู
เออ
มืดคือคือมาแล้ว
ฝน โอ้ย
ที่ตกอยู่บ่บ่ตกดอก
บ่บ่บ่ มันบ่แม่นหน้าฝนเด้นี่หน้าหนาว ไปแม่แม่ดมเอิ้น
ยายโดมเบิ่น ผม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 มากินก๋วยเตี๋ยวครับ เดี๋ยวน้ำใส่นี่
ไอ้ ในถัง
เอาได้หำหัน
ทั้งหน้าดิ
ในถังข้างหน้า
โอ้เย็นหนุ่ยซื้อมาอยู่เราลืม พากันออกมาแต่ยามใด
จะบ่ายสอง
ปาด
บ่ายสองคือมันนอนเล่นอยู่นี่แหละก็ซ้ำนี่แล้วมึงก็ยังว่าเฮ็ดดีกว่างานเจ้าภาพนะว่า
มันอดมันบ่ได้อันง่ายมันมันบ่ได้หยังเนาะ
ว่า เห็นบ่นี่ พัดลมพัดลมตาดปูเปนอน
เฮ็ดดีก็ว่าเฮ็ดดีก็ออกงานจากภาพอีก
เฮ็ดดีก็ออกงานเจ้าภาพพุ่นแหล้ว
อยู่บ้านเจ้าของเนาะ
ตื่นเต้นไหม
อืม
ตื่นเต้นบัดนี้
พื้นมันดีนะมาล่ะพื้นพื้นพื้นมันเป็นพื้นปูน
อืม
อืมอืมมันนั่งดีมัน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 เป็นขูขา ไม่ขูขามันเชื่อจะสิปิ้นท้อง
อันนั้นก็บ่ได้เก็บนี่นี่
เป็นหยัง
ได้เอาได้หลาย
เข้าดาวคือบ่เห็นน้ำมูไปใส่
นอนทั้งรถบัส
นอน
โอ้ มือมือเข้าดาวอ่ะมือออกงานน่ะเฮ็ดชุด
เออ
นั่งเฮ็ดชุดอยู่หน้าเต้นหน้าเต้นขนนั่งกัน
คือบ่เห็น
นั่งติดเพชรอันชุดนี้นะ
กับไผ
กับครูเอสองคน
บ่เอ้าคือบ่เห็นว่ะ
บ่ได้พักผ่อนดอก
อืม
โอ้ยปีใหม่ก็ซ้ำปีใหม่หั่นล่ะเฮาเฮ็ดงานเนาะ
ปีใหม่ก็บ่ได้กินเตอ
ปีใหม่มันก็ซ้ำ
ตะลิต้นน้องสาวลาคุณนะโซ
ปีใหม่มันก็ซ้ำปีเก่าหั่นล่ะ
ตะลิต้นน้องสาวลาข่อยเนาะเพราะละแม่รู้รู้สึกว่าหน้าท้องลง แวะลงเพราะละแม่เพิ่นว่าเสียหิว
บ่ สิบ่แวะจั่งใด
เอาคืนลายจะว่าอันหักอันนี้หักแล้วบัดนี้
เอากระตาโลตัสตัวนี้ เอากระตาโลตัสเข้ามา ข้าวกินแต่ข้าวแลงเนาะ ลดความอ้วน
ลดความอ้วนหรือบ่มีเงิน <laughs> ลิต้นนะโซ
บ่ บ่กล้าใช้เกินมื้อละห้าสิบบาท ถนอมเงินไว้
ถนอมไว้ติ
ย้านบ่อยู่ฮอดออกงานเปิดวงวันที่สิบห้า
ฉุกเฉินก็สิได้มีเงินค้างอันนั้น
อืม
ลดค่าลากลับบ้านหาเฮ็ดงานอยู่เด้ติ
อุ้ยแม่ แม่นอยู่ดอก <laughs> หามันฉุกเฉินหาเขาประกาศจุดพูดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจั่งใด
เออ เอ้ยบ่ว่าแล้ว
เอามาคือแม่หลวงพ่อแท้
ยังแม่หลวงพ่อ
มันจะทำไม่ติ่ม
สีเหลืองๆนี่เด้
มันจะทำไม่ติ่ม
เออ มาดามเพิ่นงามเนาะ โอ้ย
เดี๋ยวก็มีมาดอกอย่าจมอยากเดี๋ยวสิ
นะหามี
มานมื้อแลงก็สิเลี้ยงดอก
หามีข่าวดีมื้ออื่น
อืม
มีข่าวดีแล้วมื้ออื่นข่าวบ่ดีก็งัวแล่นหนีแล้ว
<laughs>
ข่าคันข่าวบ่ดีงัวก็แล่นหนีแล้ว
เอามาเฮ็ดคือแต่คล้ายกับตาคือแต่ปัดบ้านนั่น
หาขายไปทั่วดินที่บ้านเนี่ย
ขายบักถั่วดินเต
ขายไปทั่วดินให้ไปค่อย
เอา sample ดู sample ดู
ทั่วดินวัดจ้าทั่วดินวัดจ้าเอาดาคือเปียก หาขายทั่วดินก่อน
ถั่วดินบักม่วงบ่จ้าเต
แม่ซื้อถั่วดินไหม
ไม่กิน
ซื้อถั่วดินไหมคะ
ขายอะไร
ขายตัวค่ะ
ใครก็จะซื้อมึงให้กูถาม
อ้าว
เอา
สามร้อยห้าสิบ
เอาบ่จ้ะ
นะพูด
มันยังได้ออกได้งานเดียวที่ให้เงินใส่ใส่
กูหักนะจ๊ะ
ยาสามารถหักมันออกงานเดียว
ถ้าเถียงกูกูหักกันนะ
คันออกต่อกันค่อยหัก
กูเขียนใส่ส่งฝ่ายบัญชีหักเงิน
ฝ่ายบัญชีไม่รับค่ะ มันมันออกงานเดียวแม่นี่สามร้อยห้าสิบใช่ได้ฮอดมื้อไหนเอา
เรื่องของเธอกูจะหัก
โอ้โอ้ตายแล้วปวดหัว
แต่แล้วคำมาทวงนี่
ห้ามไปด้วยอยู่ตรงนี้
เธอ เธออยากกินเนื้อย่างเธอเธอคนมาทวงเหนียว
จะเอาเงินใส่ไปกินเนื้อย่างมาเนี่ย
เรื่องของมึง
โอ้ตายตาย
ข้อหามึงกินแล้วไม่ชวนกูไง ถูกเลขแล้วไม่เลี้ยงกูด้วย
เออเออเออ
ยังจะกินเองเจ้าของยังมันยังบ่มี
เรื่องของมึง
โอ้โอ้เสียรถเสียที่
มึงเรียกรถมาเคลียร์แต่กูหักให้มันนะ
เอา
ออกงานมือเดียวสิมาหาเงินก่อนสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวไปให้คนไปใส่
อันไหน
ตายแล้วบัดนี้สามเอา
ที่หักเงินข่อยไหม
ไปทำทำผิดกฎหรือเปล่า
จัก
ผิดว่าผิดกูสิหักกูอยากหักไหมมีปัญหาอย่างบ่
นั่น เบิดบ่หักจะข่อย
เธอ กูเอเธอเธอเธออยากกินเนื้อย่างเธอมีผู้มาถามนี่
บ่ได้แต่เดี๋ยวจะหัก อัน ก็ไม่ได้ถือทางเลขพร้อมเดี๋ยว แค่ถือขาดคือกัน
ทำงานสี่คนทำไมหักคนเดียว
กูอยากหักพอแต่จะหักมึง
คนอื่นทำไมไม่หัก
เอาจากสามคนทำผิดแต่หักมึงคนเดียว
นั่น
เอา
ย่านถือขาดคือกัน
เอามันจ่อจงนี่ดีตัวนี่
บ่ใกล้
โอ้
กาแฟมาละบีมมันไปกิน
โอ้ย
บ่ไหวจะเคลียร์
กาแฟบ่ กาแฟเขามาขาย
อย่าไปบายของเขา
อ่ะ
มันสิเกา
เอา
เอากูเฮ็ดได้ล่ะ
เขาได้ออกงานอยู่หันก็เพิ่งเฮ็ดแล้วมื้อนี้มาตี
นี่นี่อันนี้เขาจะติดนี่นี่นี่อันนี้เขาจะติดนี่นี่
ไปตีสิพ่อสามเม็ดบนหนู
จ้าเมาซื่อๆดอก
เห็นปะ
คันบ่เมาไปสบาย
เขานัดจากโมงเขานัดไปเห็นงานจากโมง
บาย เขานัด
แล้วไปจากโมง
เขานัดไปเก้าโมงไปสี่โมงเลย
ความความเป็นสามจังหิวทั้งถือช่วงนี้ทั้งที่ถือหักเงิน
ที่ไปใส่ยังเคลียร์บ่แล้ว
ไป กลับบ้านนอนตัวเนาะเบียก
เออ
เสีย
ต้องเคลียร์
แล้วแล้ว
หักเท่าใดว่ามา
เคลียร์ก่อน
ห้าสิบบาทเพราะเราจงไปสามร้อย
เออ
ได้สามหมื่น
บ่ได้ตัว
ห้าสิบบาท
เอาไปหาที่บาทหักสามร้อยจ้ะ
ที่มาหักยังหลายแท้ได้ปลาทูสี่เข่งเนี่ยสามร้อย
เย้
เอ
จะลอย
อ อ่ะทั้งจมอยากกินหมูกระทะทั้งมีคนมาทวงหนี้ตายแล้วน้องสามกู
โอ้ยบาย นี่สิ
เอาพี่น้อง
รายใจ
เออบ่ได้เด้อสามเด้อกูกิน
ความคิดหอดน้องสามทายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้ว
แต่ขอยังแต่ขอยังซอยเขาบ่ได้
เออผู้ใดถาม เออ
เขาเจ้าดีกับบ้าน
ถามหาน้องสามมาหลาย เกิดอีหยังขึ้นทั้งจะกินหมูกระทะทั้งมีผู้มาทวงหนี้ ทั้งที่ถือหักเงิน
เงินก็ได้สิบห้า วันนี้การหนึ่งเดียวนึง
เออเบิ่งแล้วกะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม
กดไฟ ตาม
ช่องตองอูลำเพลิน Official เป็นกำลังได้แค่แรงใจให้น้องสามทีมงานสาวน้อยเพชรวันเพลงแม่นางตองอูทุกๆคนค่ะคลิปนี้แม่นางตองอูขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณน้องสามคนสวยเดี๋ยวแม่เสียหาเงินเลี้ยงดอกหมูกระทะ
คุณนี่ต้องได้รับข้าวดี
โอเค
ข้าวบดีหัวแลนหนี
โอเคโอเคบ๊ายบายพอกันไหมจ้าสวัสดีค่ะ